สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนสปริงไกสี่ห้าเจ็ดกันเถอะครับ เดี๋ยววัดขนาดสปริงเดิมก่อนนะครับ ตัวนี้ผมถอดมาจากปืน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training นะครับ ตัวนอกประมาณ สามจุดเจ็ด ยาวประมาณ เก้า มิล ขนาดเส้นลวดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ คร่าวๆนะครับ ขนาดเส้นลวดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง มิลนะครับ ถ้าเราอยากให้ไกเบาไกนิ่ม ต้องหาขนาดเส้นลวดที่เล็กกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแกะสปริงจากของใช้รอบตัวเราครับ นี่เลยครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยครับ หรือขวดน้ำหอมนะครับ ขวดน้ำหอมนี่จะขนาดพอดีนะครับ พอดีผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูนะครับ ตัวนี้แอลกอฮอล์ผมได้แกะ แกะไว้รอแล้วนะครับ อ่า เปิดตูดออกมา แล้วก็ใช้ไขควงครับ ดันไปข้างหน้าครับ มันก็จะหลุดออกมา ใช้มีดคัตเตอร์ตัดเลยครับ นั่นไง กระเด็นไปไหนแล้ว เนี่ยครับ สปริงที่เราจะมาเปลี่ยนแทนสปริงเดิมนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้ไม่ได้ ตัวนี้โตไปครับ ทิ้งไป โคตรนิดนึง ดัดดัดดัด เดี๋ยว เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ ย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้จะเล็ก เล็กนิดนึงนะครับ ดูจากภาพแล้ว ผมวัดได้แค่ สามจุดสอง สามจุดสอง นะครับ โดยประมาณ โดยของเดิมโต สามจุดเจ็ด นะครับ เล็กไป ศูนย์จุดห้า ขนาดเส้นลวด ขนาดเส้นลวดนี่ใช้ได้เลยครับ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า โดยของที่ติดปืนมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดแปด เนี่ยครับ นะลองเทียบกันดู เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ลองเทียบกันกับสปริงขวดน้ำหอม อ่า หนึ่งเป็นสปริงเดิมนะครับ สองเป็นสปริงน้ำหอม สามเป็นสปริงแอลกอฮอล์ที่เราเพิ่งแกะมานะครับ ส่วนสปริงน้ำหอมจะขนาดเท่ากับสปริงเดิมเลยนะครับ แต่เส้นลวดจะเล็กกว่า เดี๋ยวผมขึ้นน้ำหอมให้ดูนะครับ หรือขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองแกะดูนะครับ ขอบคุณครับ